สวัสดีครับ อยู่กับผมบอลวุฒิชัยกับช่องรถมือสอง สองสามนาทีเช่นเคยนะครับ และในวันนี้มีรถเก๋งซีดาน สี่ ประตู ยอดนิยมขวัญใจมหาชนกับ Honda Civic 1.8 EL ปี สองพันสิบหก สีขาวเลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมรถกันนะครับ ว่าจะมีความน่าสนใจและน่าใช้งานแค่ไหนไปกันครับ โอเคครับ ก็มาอยู่ที่หน้าตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถที่จะนำเสนอในวันนี้เป็น Honda Civic ตัว อี แอล นะครับ เป็นตัว top option อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่มีออปชัน detail รายละเอียดเยอะมากๆ ให้มาแบบจุใจมากๆ และซื้อต่อไปเนี่ยไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้ว สภาพการันตีพร้อมใช้งานและระบบต่างๆ ที่ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับไฟหน้ารุ่นนี้เป็นแบบ projector lens โคมลูกแก้วมีไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มาให้นะครับ กระเถิบมาในส่วนของด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ ในส่วนของล้อแม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด ลาย two-tone สอง สีสำหรับรุ่น อี แอล เท่านั้นนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ แต่คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นแน่นอน เพราะว่ามีในส่วนของสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังมาให้ เป็นตัวโมดูโรแท้จากโรงงานนะครับ สีตัวรถเป็นสีขาวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี ทรงบูมแมลง มีไฟทับทิมด้านล่างมาให้ ยังไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง แต่มีในส่วนของกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ค่อนข้างที่ครบ ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ในส่วนของ detail รายละเอียดออปชันภายในเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากที่มือจับประตูด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับ จะมีปุ่ม Keyless Go มาให้นะครับ เปิดปิดล็อกรถอัตโนมัติด้วยปลายนิ้วสัมผัสกุญแจเป็นรีโมทนะ เข้ามาที่ตัวรถเนี่ย ตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start Stop นะครับผม แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็น Multi Function นะ มี Cruise Control มาให้ ระบบ Airbag คู่หน้า สอง ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์เนี่ยอยู่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังสีดำคู่ตัวรถทั้งหน้าและหลังนะครับ ตรงกระชับเข้ารูป มีเบาะปรับไฟฟ้าให้ฝั่งคนขับแค่ฝั่งเดียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปชมในส่วนของ ระบบ Entertainment กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนสามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับผม แล้วก็มีในส่วนของกล้องมองหลังมาให้นะครับผม แอร์เป็นแบบมือปรับนะ แต่สามารถ control ควบคุมที่หน้าจอได้ด้วย เดี๋ยวกดปุ่มให้ดูก่อน นี่ครับ กดนี่ครับ กด on กดเพิ่มพัดลมได้เลยนะครับ ตามใจชอบนะ ส่วนเกียร์เป็นออโต้แบบนี้ นะครับผม มีระบบเบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮ ปุ่ม Eco Mode มาให้ แล้วก็กุญแจนี่ เป็นรีโมทแบบนี้นะครับ มีปุ่มสตาร์ทรถที่กุญแจด้วยนะครับผม สามารถสตาร์ทรถก่อนได้นะ จากการกดปุ่มนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะครบ ตอบโจทย์เลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Honda Civic FC ตัว 1.8 EL คันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ หกแสนส สี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถเป็นสีขาวปี สองพันสิบหก top option ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้น ในกรณีฟรีดาวน์นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง บอลยินดีดูแลและให้คำปรึกษาอยู่นะครับ รถทุกคันมีการรับประกันหลังการขายให้ สอง ปีเต็ม ออกใบยืนยันการันตีให้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อ สบายใจได้ครับ ซื้อรถกับเรา โอเคครับ บอลลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์เอาไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไป สวัสดีครับ